เอ้ย บ่กินสามารถเลาะเฮ็ดคลิปก็ได้
แม่น มันบ่ค่อยกิน
อยู่ไหนละบ้านน่ะ
อยู่สำเหร่าอะครับ
โอ้ ทางนั้นเขาบ่ติดกันดี
ยังบ่มีเลยครับ รอปลารดนะเนาะ
ดีเนาะทางนั้นน่ะ
รอปลารด รอติดปลารด
จ้ะ ปลารดนี่ โอ้ คือไปหลายปีแล้ว ไปทางปักลงทางนี้
โอ้ ทางน้ำดุกทางหั้นนี่ เพิ่นเอารถอีตุ๊กไปกัว ไปกันเป็นรถกัว
ก่อนไปเป็นรถเนาะ ไป พอไปแท้ๆ เนี่ยเนาะ นักล่าเดียวเนาะ
ครับ
แต่ผู้เฒ่าไปติดกันนะ อันรถยนต์แด่ รถตุ๊กแด่ ไปกัน
เอา
แตกไปเป็นบ้านแท้ๆ เลยเว้ย
ครับ
เป็นบ้านแท้ๆ เลย
อันผมมาอยู่บ้านปีแรกนะ โอ้ มาหาไทย โอ้ จักมาแต่ใดกัน มากันเต็มคันรถ
เออ ทางอีสานเขาไทยอันยกยอเนาะ โอ้
เป็นตะปวด ตัง
เลี้ยงปลาก็ดีสิ ยกหนีจากมัน บอกมันบ่ตอดบ่ลุก
ยกหนีจากมันเยียก็ลอยลงไปล่างให้มันกิน
ลอยหลุดเลยนี่แหละ รำคาญมันเลย ไปยับบ่เป็นตาขี้ทกนะ
เอ นุก็ใจฮ้ายอยู่นั่นน่ะ รู้จักบ่ เอ นุกระเทยนะ
โอ้
นะ ใจฮ้ายอยู่นั่นน่ะ
อันซื้ออหย่างอีหลีโห เขาเอิ้น
นะ
สดใสกัน
นะ
อันผู้ขาวๆ งามๆ บ่ล่ะ
บ่ ผู้ดำๆ
โห ผู้ดำนี่ชื่อหยังวะ
ชื่อนุ
ผู้งามๆ มัน เดี๋ยวนี้บ่เห็นไง หลายแล้ว เห็นแล้ว
เฮ็ดการเฮ็ดงานเขาติ
ปีเขาบ่เห็นมันก็ขี่รถมาติดนี่ดี
การเฮ็ดงานแนว
ขาวมันก็ นั่นน่ะ คือมึงอันทางบ้านยายขึ้นว่าทางห้วยตูมขึ้น เดียวกันกับ ใช่
ก็ดี
อันกันอ้อยทำลงไปนี่มันกันแตกมา
โอ้ เต็มจึกๆ นะ
เออ ก็เลยบ่อยากอ้อย
ปลากะดีกินเบิดนะ
มันบ่เข้า
ปลาอื่นบ่เข้าละ
มันเป็นจังใดกันเนาะ เป็นจังซี่มันก็ตาค้านนั่นแล้ว มันบ่มันแล้ววะ ฟังใหม่ๆ หั่น เดือนก่อนติ ได้กันคนละเป็นติ๊บว่ะ
อืม
ติ๊บอยู่ละบ้าน สามมื้อสี่มื้อซ้อนก็ได้
ปลามันขึ้นไปไข่ ยังบ่ทันลงมา
โอ้
บ่ ดึบตืบขึ้นไฮ่นาพุ้นติ
น้ำมาแล้วมันก็ขึ้นไฮ่นา
แม่น
ซ่อมนี่ โอ้ ยกยอก็ได้กันดีกว่ายกยอ ปลารดก็กิน ปลาทุ่งนาทุ่งเลิมมันก็กินดีเนี่ย
อืม
น้ำมากใหญ่มานะ นี่มันบ่มีน้ำมาใหญ่กะเตี้ย เมื่อก่อนนั่นก็พอคุณนี่มัน
เบิ่งหลัง
ไปเบิ่งมันมาว่าเข้ามื้อนี้ ที่เข้าหม่องใดก็เพราะว่า
เบิ่งหลังเข้าซักก่อน
เพราะว่าสิถึงวันที่ 27 มกรา
อืม
ฝนเข้า ทางภาคเหนือกับภาคอีสาน ทางฟากเหนือพุ้นก็ท่วมจังแล้ว น้ำหั่นน่ะ ไปเบิ่งในคลิปในหั่น เมืองแพร่เมืองน่าน ท่วมมาแท้ว่าก็เป็นตาย้านน้ำแดงน้ำหั่นมา
โอ้ น่านผมไป
น้ำป่า
บ้านนาผม โอ้ ไก่เกย
นั่นน่ะ
ตายเบิด
ท่วมเบิดเลยนะ
ท่วมจะละฮอดเกือบ อันบ้านนาผมมันเหลือบันไดสองขั้น ชั้นสองนะ อัน โอ้ ป่าข้าวโพดตายเบิด ป่าลำไย สวนลำไยแกตายเบิด เหลือลำไยอยู่ต้นเดียว อะโวคาโด อะโวคาโดตายเบิดก็ สวนหนึ่งอะ
โอ้ นี่ทางนั้นก็เฮ็ดจังดีนะ
ครับ เหลืออยู่สวนในบ้านนี่จักต้น อยู่ บ่แม่นสวนดอก อยู่ในบ้านน่ะมีอยู่จักต้น สี่หรือห้าต้น
ดกดีบ่ล่ะ
อยู่ข้างบ้านน่ะดกกว่าละ
มันเขาขายอยู่ในคลิปในหั่น มันหน่วยสีดำๆ แล่ๆ น่ะ ข้างในเขียวย่องดีๆ ก็ละ หั่นให้เบิ่ง โฆษณาขายนี่ ของขาย
โอ้ ผมไปขึ้นกินอยู่ทางต้นน่ะ กินจนละ <laughs> อิ่มหมดอะ จังเซาอะ เอามาบ้านนำ
อัน มันขายไป 3 โล 100 นี่นะ โฆษณานี่
ประมาณนี้นะ มันโลละ 20 บาทนึง 20 บาท 15 บาทนึง ช่วงนั้นน่ะ
เนี่ย